คุณรู้ไหมครับว่าความจนก็มีข้อดีอยู่หลายข้อ ซึ่งในวันเนี้ยผมจะมาสรุป สี่ ข้อ ซึ่งเป็นข้อดีของความจนครับ ยังไงลองดูกันครับว่ามีข้อดีอะไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็รีบกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันครับ เช่นนะฮะ เช่นเรื่องเกี่ยวกับขายของออนไลน์ หาเงินออนไลน์ วิธีทำธุรกิจนะครับ วิธีสั่งของจากจีน การขายของ Lazada การขายของ Shopee คลิปพวกนี้นะครับ แค่เป็นตัวอย่างที่ผมพูดถึงเนี่ย ผมให้ไปฟรีๆทาง YouTube แบบนี้ อย่าพลาดก็แล้วกันนะครับ สำหรับ สี่ ข้อดีของความจนในวันนี้นะครับ ผมจะเริ่มเลยละกัน ข้อที่หนึ่งก็คือเห็นคุณค่าของเงินครับ อ่า แน่นอนคนจนคือมีเงินน้อยถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเขาจะเห็นคุณค่าของเงินมากๆ ซึ่งจะแตกต่างนะฮะ ตรงกันข้ามกับคนที่รวย คือยิ่งถ้าเกิดแบบว่าเกิดมาแล้วก็รวยเลยเนี่ย แล้วไปเจอพ่อแม่ตามใจ อันนี้นี่คือแบบว่าเขาจะไม่เห็นคุณค่าของเงินเลยนะฮะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ เงินก็จะหมดไปแบบง่ายๆนะ บางคนเนี่ยรวยแล้วเอาเงินไปเล่นการพนันก็มีนะ หรือว่าบางครั้งเอาเงินไปลงทุนธุรกิจ โดยที่แบบว่าไม่คิดก่อนให้ดีๆ ไม่วางแผนดีๆ แล้วก็ลงทุนไปแล้วก็เจ๊งนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นคนจนเนี่ยจะรู้คุณค่าของเงินมากๆ ดังนั้นก็คือเมื่อถึงเวลาที่เขามีโอกาสที่จะได้ทำอะไรสักอย่าง แล้วมันถูกจังหวะ เขาจะทำไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ่า เขาจะรู้ว่าเงินมันหายาก ดังนั้นเขาก็มีโอกาสรวยได้เหมือนกันนะครับ ข้อดีข้อที่สองก็คือ อดทนครับ แน่นอนครับว่าส่วนใหญ่แล้วกันนะฮะ คนที่จนเนี่ยจะอดทนกว่าคนที่รวยแน่นอน ผมไม่ได้บอกทุกคนนะ แต่พูดว่าเป็นส่วนใหญ่ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเขาเจอชีวิตที่ยากลำบากมาอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจะต้องอดทนกว่า อันนี้คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าเวลาทำอะไรก็ตามตั้งแต่เริ่มต้นถูกไหมฮะ มันจะทำไปทำไปแล้วก็ถ้าคนที่ไม่อดทนเนี่ยเจอปัญหาก็จะล้มเลิกไปก่อน แต่คนที่จนเนี่ยมักจะเจอปัญหามาเยอะอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดทำไปแล้วเจอปัญหา เขาก็อดทนอยู่กับมันได้แล้วก็ไปต่อ ดังนั้นความอดทนนี้ จึงเป็นข้อดีนะฮะที่จะทำให้เขาใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและต่อเนื่องนะทำอะไรแล้วแบบไม่ทิ้งกลางคันไปก่อนนั่นเองครับข้อดีข้อที่สามก็คือ เขามีโอกาสรวยได้มากกว่าคนที่รวยอยู่แล้วนะฮะคุณอาจจะแปลกใจนะครับอาจจะแปลกใจมาก ซึ่งเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเลยละกันนะครับปกติแล้วคนทั่วๆไปนะอ่ะเอาเฉพาะในประเทศไทยก็แล้วกันนะครับคนชั้นกลางกับคนชั้นรากหญ้าหรือคนที่จนเนี่ยจะมีมากกว่าคนที่รวยอยู่แล้วถูกไหมฮะเออคนที่รวยจริงๆเนี่ยอาจจะมีสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนอกนั้นก็ระดับกลางระดับล่างและเกิดอะไรขึ้นครับคนที่อยู่ระดับล่างหรือคนที่จนเนี่ยเขาจะเข้าใจคนในระดับเนี้ยหรือบางครั้งก็เข้าใจคนในระดับกลางอยู่นะเออแต่แน่นอนว่าเขาจะไม่เข้าใจคนในระดับที่แบบว่ารวยๆไปเลยนี่เขาจะไม่เข้าใจถูกไหมเพราะมันเหมือนว่ามันข้าม มันข้ามเกินไปที่จะไปถึงตรงนั้น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเขาเข้าใจในคนระดับล่างและระดับกลางมาก ก็หมายความว่าเขารู้ใจ คนระดับนี้เยอะซึ่งเป็นจำนวนคนที่มากที่สุดในประเทศไทยไง นะฮะที่จริงถ้าเกิดว่าจะพูดแบบระดับโลกมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะฮะคนระดับกลางระดับล่างก็มากที่สุดเป็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกอยู่แล้วนะครับเวลาเขาทำอะไรนะเกิดจะหาเงินแบบไหนหรือว่าจะทำธุรกิจอะไรเขาจะเข้าใจคนหมู่มากคุณก็พอรู้แล้วนะบางครั้งเนี่ยการขายของอะไรสักอย่างที่กำไรแค่นิดเดียวนะบางทีกำไรแค่เป็นแบบเศษสตังค์นะครับสิบสตางค์ยี่สิบสตางค์แต่ขายให้กับคนหลายล้านคน คุณคิดว่าเขามีโอกาสรวยไหมฮะผมยกตัวอย่างคนคนหนึ่งครับซึ่งตอนนี้เขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเวียดนามครับเขามีชื่อว่าฝ่ามเยิดเวืองผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านได้ถูกต้องหรือเปล่านะฮะฝ่ามเยิดเวืองนะครับเดี๋ยวแทรกชื่อที่สะกดเป็นภาษา อังกฤษที่เป็นภาษาเวียดนามให้ครับซึ่งฝ่ามเยิดเวืองเนี่ยครับเขาก็เป็นคนที่มีฐานะยากจนแล้วอยู่มาวันหนึ่งครับเขาได้มีโอกาสเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของเขาที่ประเทศยูเครนนะครับซึ่งเขาก็ย้ายไปย้ายมาหลายที่นะมีรัสเซียแล้วก็ข้ามมายูเครนพวกนี้นะครับซึ่งตอนที่เขาเอ่อเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเขาทำร้านอาหารเวียดนามเนี่ยแหละครับที่ประเทศยูเครนนะแล้วตอนนั้นก็คือยูเครนก็คือแบบว่ายากจนมากๆเขาก็เห็นโอกาสครับว่าเขาเลยนึกถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับซึ่งเขาเป็นคนทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยครับเจ้าแรกๆของประเทศยูเครนนะแล้วเขาทำไปทำมาเรื่อยๆก็ขายดีสิแต่ก็กำไรน้อยนะฮะเพราะว่าขายให้กับคนที่ยากจนอยู่แล้วไง แต่กำไรน้อยที่ผมบอกเนี่ยบางทีไม่ได้เป็นเศษสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบสตางค์แต่ว่าเขาขายให้คนทั้งประเทศนะเขาก็ทำได้ไม่นานครับซึ่งสุดท้ายเนสเล่เนี่ยได้ติดต่อขอซื้อบริษัทไปมูลค่าประมาณ ห้าพัน ล้านบาทเห็นไหมครับอันนี้คือเงินก้อนโตที่เขาได้ในช่วงเริ่มต้นนะและสุดท้ายเขาก็กลับไปที่เวียดนามแล้วก็พัฒนาแตกสาขาธุรกิจออกไปแทบเกือบจะทุกอย่างอะที่เป็นอุตสาหกรรมหลักๆที่ คนเวียดนามจะต้องใช้นะครับตอนนี้ก็เลยเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งเหมือนที่ผมบอกนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมบอกฮะว่ามีโอกาสรวยได้มากกว่าเพราะเข้าใจคนหมู่มากได้มากกว่านะครับข้อดีข้อที่สี่ก็คือ คนจนมักจะรับฟังคนอื่น มากกว่านะฮะ เพราะอะไรครับเพราะว่าคนจนเขาคิดว่าเขาจนดังนั้นเขาก็จะมีความคิดว่าเฮ้ยเขาเนี่ยอาจจะความรู้น้อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับดังนั้นเวลามีคนมาให้ความรู้มีอะไรมาแนะนำให้เขาเขาจะรับฟังมากกว่า นะฮะทีนี้พอรับฟังมากกว่าเกิดอะไรขึ้นครับเขาก็ได้ความรู้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับมันต่างจากบางคนที่บอกว่ารวยแล้วและก็คิดว่าตัวเองฉลาดนะฮะก็กลับกลายเป็นว่าปิดหูนะไม่ฟังคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งที่สุดแล้วเพราะว่าบางทีคนรวยก็เรียนอยู่ในระดับสูงนะครับเห็นไหมครับสี่ข้อเนี่ยนะครับก็คือข้อดีของความจนซึ่งทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาสี่ข้อเนี่ยและผมเองเนี่ยก็เคยล้มเหลวจนไม่เหลืออะไรนะผมเลยเข้าใจว่าถ้าใครก็ตามที่ผ่านการไม่มีเงินหรือผ่านความยากจนมา เขาจะมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนที่ผมบอกสี่ข้อนี้นะครับแต่อย่างที่บอกนะอันนี้คือคนส่วนมากแต่ไม่ได้บอกทั้งหมดนะพอผมพูดถึงทั้งคนจนทั้งคนรวยใช่ไหมครับเออบางทีก็มีคนส่วนน้อยที่ไม่ได้เป็นแบบที่ผมบอกนะฮะถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วคุณก็เอาข้อดีไปใช้ให้เกิดประโยชน์สุดท้ายแล้วความจนก็จะจนแค่ชั่วคราวนะครับแล้วคุณก็จะสามารถมีฐานะขึ้นมาได้รวยขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมฝากไว้อย่างหนึ่งครับผมมีหนังสือแจกฟรีนะครับที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับผมเขียนเองกับมือนะครับมีเนื้อหามากถึงสามร้อยห้าสิบเจ็ดหน้านะครับสามารถส่งตรงถึงบ้านคุณเลยนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าคุณอยากจะรับหนังสือฟรีเล่มนี้นะครับที่ผมเขียนเองเนี่ยนะคุณสามารถแอดไลน์แอดวรัทภพนะครับมีแอดนำหน้าไปสอบถามเงื่อนไขการรับหนังสือฟรีได้นะครับถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วอย่าลืมแชร์ให้กับคนที่คุณคิดว่าเขาจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ